สงครามนั้น สิ่งแรกที่ตายก่อนคือความจริง แต่ว่าข้อความหลังจากนี้ที่เขาไม่พูดก็คือสิ่งที่ตายตามมาก็คือคนที่พูดความจริง นะคะ ตายเพราะว่าทัวร์ลงนี้เป็นต้นนะคะไอ้ประโยคนี้เนี่ยมันดูเท่ดูดีมันมีเวลาเวลาที่เราใช้กับคนอื่นเท่านั้น แต่อย่ามาใช้กับตัวเองเวลาที่มีปัญหานะคะคนใช้นี่ก็จะถูกด่าก่อนนะคะโอเคประเด็นที่จะพูดวันนี้เนี่ยมันมีสองประเด็นนะคะก็คือประเด็นแรกก็คือที่อยากจะพูดถึงปัญหา ของกระบวนการทำงานการต่างประเทศของไทยในช่วงที่ผ่านมาว่ามีปัญหาอย่างไรบ้างกับประเด็นที่สองก็คือจากปัญหาที่มีข้อจำกัดที่มีของประเทศไทยเองเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคของการที่เราจะออกจาก วิกฤตนี้นะคะมันอาจจะเป็นอุปสรรคของการที่เราจะหาทางประนีประนอมเพื่อที่จะลดความตึงเครียดลดการปะทะกันทางการทหารลงนะคะ พูดถึงนี่พูดเลือกจะพูดถึงกรณีไทยไม่ได้พูดกรณีกัมพูชาไม่ใช่เพราะว่าเห็นว่ากัมพูชาดีหมดไม่มีปัญหา แต่ที่ว่ากัมพูชาเนี่ยด้วยลักษณะของการเมืองที่มันเป็นระบอบอำนาจนิยมเผด็จการเนี่ยมันทำให้ฮุนเซนสามารถที่จะควบคุมการเมืองกระแสการเมืองภายในของเขาได้ดีกว่าขณะที่ของไทยเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยเราสารพัดกลุ่มมากมายนะคะ เอ่อแล้วเราก็มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องการต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างกว้างฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยหลากหลายกลุ่มหลากหลายข้อมูลที่ปนเปกันไปหมดและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคสำคัญของการทำงานรัฐบาลคราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไทยถูกวิจารณ์อย่างหนักก็คือความล่าช้านะคะ ในเรื่องของการสื่อสารไม่ทันกัมพูชา ทีนี้คิดว่าการละความล่าช้าในเรื่องการสื่อสารตอบโต้กัมพูชาในตัวมันเองไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นปัญหา มันเป็นอาการของโรคที่เกิดจากปัญหาอื่นก็คือการทำงานที่มีลักษณะที่ไม่เป็นระบบสเปะสปะต่างคนต่างทำนะคะโอเคด้านหนึ่งเนี่ยเราได้ยินกันเยอะถึงว่า รัฐบาล ผู้นำของเราคุณแพทองธารที่ขาดความรู้ความสามารถในเรื่องต่างประเทศไม่มีภาวะผู้นำและยังมีปัญหาซ้อนขึ้นมาอีกว่าตกลงว่าใครเป็นนายกตัวจริงกันแน่เวลามีปัญหาขึ้นมาจะฟังใครจะฟังรัฐบาลหรือจะต้องฟัง คุณพ่อของเธอนะคะคุณทักษิณซึ่งก็มีความสัมพันธ์ที่แนบชิดกับกัมพูชา นะคะ แล้วก็ยังมีความสับสนว่าตกลงใครเป็นผู้นำแต่คำถามก็คือแล้วบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศหายไปไหนสภาความมั่นคงหายไปไหนนะคะแล้วกองทัพทำงานควบคู่ไปกับรัฐบาลหรือว่าต่างคนต่างทำนะคะ ดิฉันคิดว่านี่คือปัญหาภาพรวมของการทำงานการประเทศไทยซึ่งเราซึ่งเราเห็นกันอยู่ว่ามันมันมีลักษณะที่สเปะสปะนะคะแล้วก็เราก็ไม่เห็นบทบาทของหน่วยงานที่ควรจะต้องมีความสำคัญเช่นกระทรวงต่างประเทศและสภาความมั่นคง สองหน่วยงานที่ทำหน้าที่อะไร สองหน่วยงานนี้เนี่ย Suppose ว่าจะต้องมีความรู้รอบด้านในเรื่องความสัมพันธ์กับต่างประเทศเรื่องความมั่นคง ต้องทำหน้าที่ในการประสานงานหน่วยงานต่างๆประสานข้อมูล เพื่อที่จะช่วยรัฐบาลในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์แน่นอนรัฐบาลต้องมีนโยบายของตัวเองด้วยแต่ข้อมูลที่หน่วยงานราชการที่ทำงานด้านความมั่นคงนะจะต้องสนับสนุนด้วยก็ต้องมีด้วยเหมือนกัน นะคะแต่ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสองสองหน่วยงานที่หายไปเลยเพิ่งจะโผล่มาช่วงหลังๆนะคะเอ่อแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตกลงใครนำในในการกำหนดนโยบายต่อกัมพูชามา ทั้งรายวันและระยะยาวนะคะคือที่อยากจะขออนุญาตวิจารณ์ สองหน่วยงานนี้หน่อยนะคะนี่ก็ว่าด้านหนึ่งเนี่ย การต่างประเทศไทยที่อ่อนแอในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สิบ กว่าปีที่ผ่านมาหรือนับตั้งแต่การรัฐประหาร สองห้าสี่เก้า ที่ว่าเราเห็นได้ชัดเจนว่าการต่างประเทศไทยของของไทยนั้นอ่อนแอนะคะกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีนะคะเราก็จะได้ยินเสมอว่าวิธีการที่เขาเลือกนั้นไม่ได้มาจากความสามารถแต่เลือกจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลกับผู้นำรัฐบาลผู้นำพรรคการเมืองนะคะเอ่อเป็นคนที่เราจะเห็นว่าในช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะคะบางครั้งรัฐมนตรีต่างประเทศก็ทำหน้าที่เป็นแค่กระบอกเสียงแก้ต่างให้กับผู้นำรัฐบาลเท่านั้นเช่นหลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศทำหน้าที่ในการที่จะโปรโมทว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่ในการ บอกกับคนไทยนะคะว่าเอ่อเรื่องรัฐประหารเรื่องไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่ปัญหาต่างประเทศไม่มีปัญหากับเราทั้งที่เห็นเห็นกันอยู่ว่าสหรัฐอเมริกานั้นนะคะระงับความช่วยเหลือด้านการทหารของไทยสหภาพ อี ยู ประกาศว่าจะไม่มีการตกลงเอ่อเรื่องการค้าเรื่องเศรษฐกิจใหม่ๆแต่ที่ไม่ยังไม่มีการกลับไปสู่ประชาธิปไตยแต่ว่ารัฐบาลต่างประเทศทำหน้าที่แบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งรัฐบาลจากพลเรือนเองก็ตามแต่นะคะก็มีหน้าที่ในการที่จะคอยแก้ต่างให้กับรัฐบาล นะคะ รัฐบาลในหลังสี่ห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มา มองไม่เห็นถึงความสำคัญของการที่ประเทศไทยจะใช้เวทีต่างประเทศในการที่จะบุกเบิกโอกาสใหม่ๆทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็สถานะของประเทศไทยในเวทีการเมืองโลกงั้นอยากจะ ชวนท่าน ย้อนดูนิดหนึ่งนะคะ คิดว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะก่อนหน้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยเรามีบทบาทสำคัญอย่างมากในอาเซียนในภูมิภาคนะคะย้อนไปไกลหน่อยตอนที่เวียดนามบุกกัมพูชา ประเทศไทยทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการระดมความสนับสนุนจากสมาชิกอาเซียนให้เดินตามนโยบายของประเทศไทยในการที่จะต่อต้านกองกำลังเวียดนามที่บุกยึดกัมพูชาและสนับสนุนกองกำลังเขมรแดงถึงแม้ที่ฉันจะไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายนี้ของรัฐบาลแต่ก็ต้องยอมรับว่าการต่างประเทศไทยในช่วงเวลานั้นเข้มแข็งมากๆทำงานอย่างเป็นระบบหนึ่งเดียวกันหรือแม้กระทั่งหลัง เมื่อเมื่อเปลี่ยนเป็นรัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำของพลเอกชาติชายชุนหวันที่ประกาศที่จะยุติปัญหาในกัมพูชาเปลี่ยนอินโดจีนจากสนามรบเป็นสนามการค้าตอนนั้นก็ขัดกับกระทรวงการต่างประเทศแต่รัฐบาลพลเรือนมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าจะต้องยุติปัญหากัมพูชาแล้วร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจทำให้อาเซียนเข้มแข็งขึ้นในทางเศรษฐกิจแข่งกับ free trade area ในในพื้นที่อื่นๆในกรณีนี้แม้ว่ากระทรวงการต่างประเทศจะขัดกับรัฐบาลอย่างชัดเจนแต่ด้านหนึ่งนะคะคือที่ฉันสนับสนุนนโยบายของพลเอกชาติชาย แต่ก็ต้องเคารพกระทรวงการต่างประเทศในฐานะที่ ยืนยันให้ข้อมูลชัดเจน นะคะว่าทำไมไทยไม่ควรที่จะไปประเทศไทยในฐานะไม่ควรที่ไปเชิญฮุนเซนเข้ามาเจรจาในประเทศเพราะตอนนั้นเราไม่ได้ recognize รัฐบาล ของที่พนมเปญรัฐบาล พี อาร์ เค นะคะแต่ก็ซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของตัวเอง แต่ทุกวันนี้เห็นว่าหน่วยงานราชการไทยสมชกตเนี่ยมีลักษณะอยู่เป็น นะคะแล้วก็ หายไปอ่ะบทบาทในการที่จะทำหน้าที่ในการที่จะช่วยกันกำหนดยุทธศาสตร์ของรัฐบาล นะคะ งั้นเนี่ยในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาประเทศไทยแทนที่จะเป็น แนวหน้าในอาเซียนในภูมิภาคเรากลับกลายเป็นปัญหาของอาเซียนซะเองนะคะในที่ว่าความการเมืองความวุ่นวายของการเมืองภายในมันทำให้การต่างประเทศไทยอ่อนแอไปด้วย คราวนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อพอมันการต่างประเทศไทยมันมีลักษณะที่มันอ่อนแอสเปะสปะไม่เป็นระบบเนี่ยนะคะคำถามที่เกิดต่อมาก็คือแล้วกองทัพล่ะกองทัพดำเนินการมาตรการต่างๆตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของรัฐบาล หรือกองทัพเป็นอิสระตัดสินใจได้เองที่จะโจมตี ที่จะปิดด่านที่จะทำอะไรเองซึ่งเราเรียกว่าหลายในช่วง สองเดือนที่ผ่านมาเราคงเห็นแล้วว่าหลายๆเรื่องกองทัพ มีอิสระมากพอสมควรในการที่จะตัดสินใจทำอะไรโดยไม่จำเป็นต้องฝ่ารัฐบาลนะคะ เอ่อซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นปัญหานะคะคือพอรัฐบาลถูก อีกด้านหนึ่งก็คือพอรัฐบาลถูกวิจารณ์มากๆว่าตอบโต้กัมพูชาช้าเนี่ยรัฐบาลเองก็ถูกกระแสชาตินิยมกดดันมากๆซึ่งก็ทำให้รัฐบาลดูเหมือนจะปล่อยมือนะคะให้กองทัพเป็นอิสระดำเนินการตอบโต้ได้อย่างอิสระนะคะคือในด้านหนึ่งเนี่ย โอเคละเราเคารพยกย่องนะคะถึงการเสียสละของทหารชั้นผู้น้อยที่เสียชีวิตในการสู้รบบริเวณชายแดนแต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้กำลังทางการทหาร นี่ที่ว่าเราต้องเตือนกันเองเตือนรัฐบาลเตือนกองทัพเตือนพวกเรากันเองด้วยนะคะว่ามาตรการทางทหารนั้น ไม่ควรจะเป็นอิสระจากนโยบายและยุทธศาสตร์หลักของรัฐบาล จะต้องดำเนินควบคู่ไปกับแนวทางทางการทูตและอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่ว่าเรา ที่ดีกว่าแล้วเราก็ช่วยกันยุให้กองทัพบุกไป ทำลายพนมเปญอะไรประเภทนี้นะคะ นะคะเพราะว่าโลกมันมีกรอบของกฎหมายอยู่ที่เขาจะไม่ปล่อยให้เราทำอะไรแบบนี้ตามอำเภอใจ เพราะว่าในขณะที่เราบอกว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะคะโจมตี ที่ตั้งพลเรือนของประเทศไทยทำให้พลเรือนของไทยเสียชีวิตไทยต้องการที่จะควรที่จะแบบยื่นฟ้องร้องว่ากัมพูชานั้น ละเมิด กฎหมายว่าด้วยอาชญากรรมต่อมนุษยชาติยื่นฟ้องต่อ ไอ ซี ซี นะคะ เราก็ต้องระวังด้วยมาตรการทหารของไทยนั้นจะไม่ทำให้เราตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับที่เราต้องการที่จะ กระทำกับกัมพูชา นะคะมาตรการทางทหารต้องไม่ทำให้ประเทศไทยตกที่นั่งลำบากในเวทีระหว่างประเทศด้วย นะคะยกตัวอย่างเมื่อไม่กี่วันก่อนกองทัพประกาศว่าสามารถยึดพื้นที่ได้ สิบเอ็ด จุดหนึ่งในนั้นคือปราสาทพระวิหารอันนี้อันตรายมากเลยนี่ให้ว่ากัมพูชาแคป หน้าจอไปแล้ว ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกกำหนดไว้ชัดเจนว่ามันตั้งอยู่บนดินแดนภายใต้อำนาจธิปไตยของกัมพูชาแล้วคุณประกาศว่าคุณไปยึดเนี่ย ระวังให้ดีเถอะนะคะว่าเขาจะเอามาใช้เล่นงานไทยต่อไป นะคะฉะนั้นเนี่ยในการทำสงครามมันมีกฎอยู่สามข้อนะคะนักปรัชญาที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้โทมัสไควนัสเนี่ยนะคะ ก็ระบุชัดเจนหนึ่งปฏิบัติการทำสงคราม ปฏิบัติการทางทหารต้องดำเนินภายใต้นโยบายของรัฐในที่นี้เรามีรัฐบาลพลเรือนอยู่ นะคะสองต้องมีความชอบธรรมต้องเป็น just war ในที่นี้ก็คือต้องเป็นไปเพื่อปกป้องตนเองต้องไม่ใช่การใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อลงโทษหรือหรือเพื่อความสะใจ หรือเกิดจากความเกลียดชังที่จะทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังไม่ให้มันล้ำเส้นไปสู่การกระทำในลักษณะนั้น ประการสำคัญข้อที่สามปฏิบัติการทางการทหารจุดมุ่งหมายสูงสุดมันเพื่อแสวงหาสันติภาพเพื่อหาข้อยุติ จากเพื่อที่จะออกจากวิกฤตนี้ได้ นะคะ เอ่อฉะนั้นทั้งสามข้อนี้มันก็ต้องดำเนินไปด้วยกันต้องทำงานควบคู่กันไปหมายความว่าทั้งการเมืองฝ่ายการเมืองรัฐบาลกระทรวงต่างประเทศสมชกองทัพจะต้องทำงานควบคู่กันไป มาตรการแต่ละวันที่ออกไปนะนี่ก็ว่าจะต้องเกิดจากการประเมิน นะคะจากข้อมูลที่เป็นจริง แต่ปัญหาคือทุกวันนี้เนี่ยนี่ว่ารัฐบาลยังไม่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าต้องการอะไร จะต้องการให้เรื่องนี้จบอย่างไรนะคะโอเคละด้านหนึ่งเนี่ยฝ่ายไทยนะคะก็ประกาศว่า ฝ่ายไทยในที่นี้กองทัพรวมถึงประชาชนกลุ่มชาตินิยมทั้งหลายแหล่บอกว่าต้องการเอาชนะกัมพูชาให้ได้ ต้องปกป้องดินแดนของไทยให้ได้ต้องยึดคืนพื้นที่ให้ได้มากที่สุดต้องเอาปราสาทสามหลังเข้ามาเป็นของไทยให้ได้ โดยเชื่อว่ามาตรการสงครามที่ทำให้เราได้สิ่งเหล่านี้มา คำถามคือไอ้จุดมุ่งหมายแบบเนี้ยที่ว่ามาเนี่ย เราไปได้ถึงจริงๆหรือ นะคะคือเวลาที่เราตั้งจุดมุ่งหมายว่าจะเอาอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องวางอยู่บนความเป็นไปได้ทั้งทางกฎหมายทั้งทางหลักฐานที่เรามีอยู่ด้วยหลักฐานที่ใช้ในที่นี้เนี่ยนะคะคือมันวางอยู่บน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่มันกำหนดว่าต้องใช้สนธิสัญญาปีสองพัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด รวมถึงแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน นะคะ เป้าหมายที่วางไว้เนี่ยนะคะ มันจะต้องมาจากการศึกษาทำความเข้าใจร่วมกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลกระทรวงต่างประเทศสมชกองทัพว่ามีความว่าไทยมีความได้เปรียบหรือเสียเปรียบในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง นะคะเช่นสมมุตินะคะถ้าหลักฐานเกี่ยวกับการปักปันเขตแดนบริเวณช่องบกแล้วก็กลุ่มปราสาทตาเมืองที่เป็นปัญหาทุกวันนี้เนี่ยชี้ว่าไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบ พื้นมันเป็นที่ที่ของไทยแน่ๆเราก็ต้องเดินหน้าเจรจาในกรอบทวิภาคีสำเร็จหรือต่อให้เป็นกรอบพหุภาคีเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าหลักฐานชี้ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะ สมมุตินะคะสมมุติว่า หลักฐานมันชี้ดิฉันคิดว่าฝ่ายคนที่อยู่ ในกระบวนการกำหนดนโยบายเนี่ยน่าจะรู้ดีที่สุดชี้ว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายได้เปรียบสมมุตินะคะประเทศไทยจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร จะใช้แนวทางอะไรในการดำเนินการต่อไปจะใช้กำลังทหารเป็นหลักนั่นเหรอ มันจะยิ่งเป็นการดึงให้ปัญหานี้เข้าสู่พหุภาคีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ยู เอ็น เอส ซี นะคะที่ผ่านมายังไม่มีมติเรื่องนี้ แต่ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้แล้วมันวนลูปไปสู่การปะทะชายแดนอีกนะคะขยายออกเอ่อไปเป็นสงครามอีก ก็ไม่แน่ว่ากัมพูชาจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ ยู เอ็น เอส ซี แล้วเขาอาจจะมีมติที่ที่ชัดเจนออกมา ประธานาธิบดีทรัมป์ก็อาจจะใช้มาตรการทางภาษีในการที่จะลงโทษสองประเทศนี้อีกนะคะ สมมุติว่าหลักฐานชี้ว่าไทยเสียเปรียบ ปัญหาคือเวทีการเจรจาในระดับทวิภาคีหรือ เจ บี ซี นะคะซึ่งวางอยู่บน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม จะช่วยแก้ปัญหาให้กับไทยได้หรือไม่ นี่ก็นี่เป็นประเด็นที่ต้องต้องเอ่อฝ่ายที่มีอำนาจเกี่ยวข้องต้องเอ่อคิดให้ดีนะคะหรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะใช้ต้องการที่จะทำให้การเจรจามันเดินดำเนินไปได้ เรา จำเป็นต้องมีการประนีประนอมทั้งสองฝั่งทั้งไทยและกัมพูชาจำเป็นต้องมีการประนีประนอมเพื่อให้ทั้งสองฝั่งสูญเสียน้อยที่สุด นะคะ ถ้าหลักฐานที่มีชี้ว่าไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กระแสชาตินิยมจะกลายเป็นอุปสรรคของการประนีประนอมหรือไม่ เช่นรัฐบาลจะกล้าพูดตรงๆไหม นะคะว่าหลักฐานที่มีอยู่นั้นจำเป็นที่ไทยจะต้องประนีประนอม นะคะประนีประนอมคืออะไรประนีประนอมที่นี้ไม่ได้แปลว่ายกดินแดนทั้งหมดประนีประนอมที่นี้สำหรับดิฉันนะคะนี่คือว่าที่ที่น่าจะเป็นไปได้คือให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปอยู่สภาวะเดิมนะ status quo ก่อนหน้าที่จะเกิดการปะทะ หรือก่อนหน้าเอาตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้ตั้งแต่ก่อนที่กัมพูชาจะมีการไอ้ขุดคลองครูเล็กขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเขาเขาปิดกฎไปแล้ว ทั้งสองฝ่ายกลับไปตั้งอยู่ในจุดเดิมแล้วปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ตรงไหนที่มีปัญหาจัดการซะตรงไหนที่ฝ่ายไทยบอกว่ากัมพูชาละเมิด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ให้คนมาตั้งบ้านเรือหรือสร้างอะไรขึ้นมาจัดการให้เรียบร้อยทั้งสองฝ่าย นะคะนี่คิดว่าอันนี้คือคือ คือการประนีประนอมที่จะทำให้ลดความตึงเครียดลง แล้วกลับไปสู่การเจรจาได้อีกเอาเรื่องจริงเนี่ยนะคะไอ้พื้นที่บริเวณตามเมืองเนี่ยนะคะปราสาทตามเมืองสามหลังเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ปักปันไม่ได้มาเป็นเวลานานทั้งสองมาเพราะว่า ฝ่ายไทยยืนยันว่าต้องใช้สันปันน้ำฝ่ายกัมพูชาก็บอกว่าต้องต้องเอาแผนที่เข้ามาด้วยซึ่งแผนที่ท่านที่จะฟังจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ปราสาทสองในสามหลังเนี่ยมันอยู่ในฝั่งกัมพูชา นะคะ สมมติเป็นแบบนี้เนี่ยมันตกลงกันไม่ได้มานานแล้วคือ ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันยาว ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่ากิโลเมตรนะคะหกร้อยกว่ากิโลเมตรมันปักปันไปแล้วมันติด มันวางหลักไปแล้วเจ็ดสิบหลักมันเหลือไอ้ส่วนข้างบนสุดเนี่ยนะคะไอ้ตรงช่องบกหรือมาถึงไอ้ตรงตามเมืองนี่มันทำไม่ได้สักทีแต่ยี่สิบปีที่ผ่านมาทั้งสองประเทศดูแลร่วมกัน เราจะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอนุญาตให้คนของตัวเองขึ้นไปท่องเที่ยวได้มีทหารประจำการอยู่ได้ ทำให้มันเป็น official ให้เป็นทางการได้ไหมในการที่จะดูแลพื้นที่ตัวนี้ร่วมกันถ้าตัดสินไม่ได้ ทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าตัวเองมีหลักฐาน ที่ที่หนักแน่น ทำไมไม่ดูแลร่วมกัน บริหารร่วมกันจัดการร่วมกันหลายๆประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาก็แก้ปัญหานี้ร่วมกันได้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะเป็นประเด็นสุดท้ายนะคะอาจารย์ คือการประนีประนอมเนี่ยที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปักปันเขตแดนทางทะเลด้วยนี่อาจจะเป็นโครงการหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่จะทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ย สามารถที่จะประนีประนอมกันได้ในระยะยาว คือเรื่องการปักปันเขตแดนทางทะเลตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ รวมถึงการที่ทั้งสองประเทศจะเอาทรัพยากรใต้ทะเลขึ้นมาแบ่งปันการใช้ร่วมกันเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ไทยก็อยากได้กัมพูชาก็อยากได้เพราะเราขาดขาดพลังงานพลังงานในการพัฒนาอุตสาหกรรม นะคะแล้วโอเคแหละเรื่องนี้เนี่ยพอมาริเริ่มมันถูกลื้อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย มันมีความไม่ไว้วางใจสูง ซึ่งมาความไม่ไว้วางใจไม่ใช่ว่าทุกอันที่ที่ให้โจมตีในเรื่องนี้เนี่ยมันมันถูกต้องนะคะเช่นยกเรื่องเกาะกูดมาเรื่องเกาะกูดไม่ใช่ประเด็นนะกัมพูชาเองโดยการประพฤติปฏิบัติในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ก็แสดงการยอมรับการแสดงสิทธิ์ของไทยเหนือเกาะกูดนะคะ แต่ว่ามันทำไม่ได้พรรคเพื่อไทยทำไม่ได้ฉันเคยเขียนเตือนใน Facebook ไปแล้วว่าอย่าทำเรื่องนี้เลยมันจะกลายเป็น เชื้อไฟที่ทำให้กลุ่มชาตินิยมใช้ในการที่จะ สร้างวิกฤตทางการเมืองขึ้นมาอีกซึ่งโอเคเขาก็พักไปแต่นี่อยากจะบอกว่านี่คือผลประโยชน์ร่วมกัน ของสองประเทศนี่อยากจะให้มันเป็นนโยบายร่วมกันของ ทุกพรรคการเมืองของไทยนะคะหรือรัฐบาลในอนาคต ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราทำให้สำเร็จเพื่อผลประโยชน์ทั้งสองประเทศโดยระบุไว้เลยนะคะคือตัว เอ็ม ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันระบุว่าการเอาทรัพยากรทางทะเลขึ้นมาใช้ต้องควบคู่ไปกับการปักปัน เขตแดน ระบุชัดเจนไปเลยก็ได้ว่าปักปันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาทรัพยากรขึ้นมาแบ่งกันใช้แบบเดียวกับที่ไทยทำกับมาเลเซีย กรณีนี้นี่เรียกว่ากลุ่มชาตินิยมหรือพวกเราเองต่อให้ไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยไม่ไว้ใจตระกูลชินวัตรนี่ว่าก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าการปักปันเขตแดนทางทะเลนี่มันใช้เวลานานมากนะคะกรณีไทยมาเลเซียเนี่ยเริ่มทำ เอ็ม โอ ยู ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมัยรัฐบาล พลเอกเกษชัย พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ กว่าจะเอาขึ้นมาใช้ได้คือปี สองพันห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เฉพาะช่วงของปักปันทางทะเลจริงถ้าที่ได้ทราบจากผู้ที่เกี่ยวข้องใช้เวลาเกือบสิบปี นะคะทางเทคนิคอย่างเดียว นะคะแล้วก็คนที่ปักปันไม่ใช่คุณทักษิณค่ะ ไม่ใช่คณะการเมืองไม่ใช่พรรคการเมืองแต่คือข้าราชการของกรมแผนที่ทหารของกองทัพบกของกระทรวงต่างประเทศของสมชซึ่งจะเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นผู้เชี่ยวชาญทางทะเลผู้เชี่ยวชาญที่เหลือเกี่ยวกับเรื่องการปักปันทางทะเล มันเป็นเรื่องของราชการล้วนๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสมมติว่าใช้เวลาสิบปีนะเร็วนะห้าสิบปีก็ทำได้เราก็ไม่รู้สิบปีข้างหน้ารัฐบาลไทยจะหน้าตาเป็นอะไรพรรคการเมืองไหนจะเป็นผู้ที่จะมา บริหารประเทศแต่ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้อีกยี่สิบปีก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ทำนี่คือความสูญเปล่า นะแต่นี่อยากจะบอกว่าถ้าไทยเจรจากัมพูชาว่านี่คือโปรเจกต์ที่ทั้งสองฝ่ายมีผลประโยชน์ร่วมกันนะเราจะทะเลาะกันแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ นะคะ มันมีโอกาสที่จะลดความร้อนแรงของปัญหา นะคะนี่ก็ว่านี่คือการประนีประนอมมาหนึ่งที่สองฝ่ายจะต้องคำนึงร่วมกันเอาผลประโยชน์มาวางตรงหน้า แล้วหยุดทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆที่จัดการไม่ได้คุณบริหารจัดการร่วมกัน ตอนพระวิหารตอนปราสาทพระวิหารตอนนี้เห็นก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเป้าของทัวร์เป็นอย่างมากเราเลือกเรียกร้องนะคะกลุ่มอย่างเช่นอาจารย์ชันวิทย์อาจารย์ธำรงศักดิ์อาจารย์อัครพงศ์บอกว่าก็ควรบริหารจัดการร่วมกันพระวิหาร กลุ่มชาตินิยมปฏิเสธไม่ยอมพอช่วงท้ายๆเริ่มแพ้ก็เริ่มมีเสียงขึ้นมาซึ่งมันช้าไปแล้ว กัมพูชาไม่สนใจไม่เอาแล้วเราก็แพ้อีกครั้งหนึ่ง ปราสาทพระวิหารทั้งลูกเป็นของกัมพูชา นะคะนี่ก็ว่า เราต้องไม่วางอยู่บนความคิดว่ารักชาติไว้ก่อนรักมากๆยังไงก็ไม่ผิด รักมากๆมันมีปัญหามันทำให้เรามองไม่เห็นปัญหาของตัวเราเองมองไม่เห็นข้ออ่อนจุดอ่อนของเราเองมองไม่เห็นว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินไปนั้นกำลังพาเราไปติดกับดักและอาจจะทำให้เราสูญเสียมากยิ่งขึ้นฉะนั้นรักชาติก็ต้องรักอย่างมีเหตุผลอย่างมีข้อมูลอยู่บนความข้อเท็จจริง แล้วก็การรักชาติก็ต้องเข้าใจว่าอีกฝั่งเขาก็รักชาติเขาด้วยเหมือนกันเขาก็อยากได้เยอะๆเหมือนกันแล้วจะประนีประนอมอย่างไรขอบคุณค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อาจารย์พูดมาก็คือเรื่องของบทบาทของทหารนะครับซึ่งซึ่งจริงแล้วถ้าเกิดเราเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะในรัฐบาลประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ทหารเนี่ยมักจะมีบทบาทนำในความขัดแย้งหรือการประเด็นปัญหาต่างๆกับเพื่อนบ้านไทยโดยตลอดและ dominant role หรือบทบาทนำของทหารที่มีต่อเหนือพลเรือนเนี่ยมันอาจจะเป็น security culture นะเป็นของของของรัฐไทยนะที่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 ดูปัญหาเหล่านี้นะฮะเราเห็นการพยายามแย่งชิงบทบาทกัน